สวัสดีครับผมเอื้อนออนทัวร์ครับวันนี้เราจะดูแลรถยนต์ที่จะต้องเตรียมเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์เรื่องที่จะต้องดูแลในเบื้องต้นก็คือเรื่องของลมยาง แบตเตอรี่หม้อน้ำแล้วก็ที่สำคัญระยะน้ำมันเครื่องที่ถึงเวลาถ่ายก็ควรจะต้องถ่ายสำหรับวันนี้ผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องวีโก้คู่ใจคันนี้ครับ ครับสำหรับเรื่องการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับส่วนใหญ่เราก็ใช้บริการตามศูนย์บริการต่างๆที่มีอยู่ตามปั๊มหรือว่าเวลาเราเข้าศูนย์บริการของรถยี่ห้อนั้นๆเขาก็จะดูแลให้เราอยู่แล้วแต่สำหรับผมเนี่ยรถมันก็หลายปีห้าสิบกว่าปีเราก็ดูแลเองโดยการซื้อน้ำมันเครื่องมาแล้วก็ซื้อกรองมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็เปลี่ยนถ่ายกันเองเลยครับ ตัวนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ หลายคนก็อาจจะ เปลี่ยนบางคนก็บอกว่าสอง ถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้งเปลี่ยนกรองครั้งหนึ่งก็ แล้วแต่ครับผมไม่มีความเห็นว่า เปลี่ยน ถ่ายน้ำมันเครื่องสองครั้งเปลี่ยนครั้งหนึ่งดีหรือว่าเปลี่ยนทุกครั้งดีเพราะว่าผม ก็จะเปลี่ยนทุกครั้งของการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอันนั้นโดยหลักวิชาการนี้ไม่รู้จริงๆ ครับการถ่ายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรถามว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรดี อันนี้ก็ตามกำลังเงินเลยครับบางคนก็ใช้ synthetic บางคนก็ใช้ semi-synthetic บางคนก็ใช้แบบธรรมดาธรรมดา สามสี่พันโลเปลี่ยนครั้งหนึ่งถ้ามีกำลังเยอะก็ใช้ของดีก็ยืดอายุการใช้งานของรถครับถ้ากำลังน้อยก็ไม่เป็นไรใช้ตามสภาพหรือว่าดูสภาพการใช้งานเป็นหลักด้วยครับถ้าใช้งานหนักก็ควรจะใช้ ของดีนิดนึงเหมือนร่างกายคนเราอะครับถ้า ใช้งานหนักก็ต้องบำรุงมากหน่อยเป็นเรื่องธรรมดา ส่วนจำนวนน้ำมันเครื่องที่เติมแต่ละค่ายก็อาจจะลดแต่ละรุ่นแต่ละค่ายอาจจะแตกต่างกันไปแต่สำหรับของผมเนี่ยหกลิตรครึ่งถึงเจ็ดลิตรนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น ที่วัดน้ำมันนะครับนี่เติมลงไปสักพักหนึ่งแล้ว ในตอนแรกๆเนี่ยน้ำมันยังใสอยู่ก็อาจจะสังเกตยากเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ทิ้งให้น้ำมันมันลงไปนอนอยู่ในถัง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ท่อประหยัดน้ำมันพลังน้ำ เอช วัน Engine จะมีเทอร์โมมิเตอร์แล้วก็มี volume ปรับ speed นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็มาดู เลขไมล์นิดนึงครับเอาเลขไมล์ที่เป็นปัจจุบันครับเอาเลขไมล์นี้แหละเขียนลงใน ใบบอก ระยะที่เราจะต้อง เอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องดีเซลเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยส่วนใหญ่ เวลาถ่ายออกมาก็จะดำมากนะครับ